ต่อไปเราจะไปทำภารกิจของชาตินะครับก็ฝากดูลูกด้วยนะครับไปคงจะไปหลายวันอยู่
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
ส่งหลานค่ะ ภูมิใจและดีใจมากค่ะ เชื่อมั่นในตัวเขาเองนะคะ
และในคลิปนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศของพิธีส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 5 จำนวน 273 นาย และในจำนวนนี้ได้มีนายทหารหญิงร่วมปฏิบัติหน้าที่จำนวน 28 นายค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เป็นประธานในพิธีค่ะ โดยเริ่มจากพิธีส่งค่ะ ซึ่งการส่งกำลังพลในครั้งนี้เพื่อการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกำลังกองร้อยทหารช่างของไทยได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติและองค์กรต่างๆในความเป็นมืออาชีพค่ะ โดยเฉพาะคุณสมบัติพิเศษได้แก่การปฏิบัติงานด้านการช่างที่ได้รับการมอบหมายจากฝ่ายวิศวกรรมประจำภารกิจที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาเพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้แก่ประชาชนชาวสาธารณรัฐเซาท์ซูดานควบคู่ไปกับการปฏิบัติการภารกิจทางยุทธวิธีค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบทบาทเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของประเทศไทยในเวทีโลก รวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ให้กับกำลังพลของกองทัพไทยในการปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังชาติต่างๆค่ะ และยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลต่อไปด้วยค่ะ
กำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 5 และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีทุกนายภายใต้กรอบขององค์การสหประชาชาติ นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ในด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เป็นความภาคภูมิใจแก่ประเทศชาติ เป็นความภาคภูมิใจต่อกองทัพที่ปฏิบัติหน้าที่ให้สมเกียรติรักษาชื่อเสียง รักษาวินัยและเกียรติภูมิของประเทศและกองทัพไว้ผมขอชื่นชมในความเสียสละ ด้วยความจริงใจ และขอเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลทุกนายในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้
ซึ่งในพิธีนี้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งมอบวัตถุมงคลให้กับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปค่ะ
ก็มาส่งลูกชายนะครับภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากนะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นแพทย์สนาม จะดูแลทหารไทยที่ไปด้วยกันนะครับ
ปลื้มใจค่ะที่ได้มาส่งหลานชายที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ขอให้เดินทางปลอดภัย ด้วยกันทุกๆท่านที่ไปร่วมกัน
วันนี้ได้มาร่วมพิธีเปิดนะคะ โดยมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ได้มาทำพิธีเปิดให้กับผู้เดินทาง ก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติในการเดินทางไปร่วมภารกิจที่ซูดานใต้ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะปฏิบัติภารกิจให้ประเทศชาติได้สำเร็จลุล่วงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ในวันพิธีส่งนี้นะครับ ก็กับผมในฐานะของนายแพทย์นะครับ ที่จะไปดูแลกำลังพลที่จะไปเซาท์ซูดานด้วยกัน ก็จะปฏิบัติภารกิจ หน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ผมทางสายแพทย์ก็จะดูแลกำลังพลของทุกท่านครอบครัวของทุกท่านนะครับ แล้วก็จะกลับมาสู่ครอบครัวของทุกคนนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะนำชื่อเสียงมาให้กับประเทศชาติของเรา
ครับภูมิใจนะครับที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ประเทศเซาท์ซูดานนะครับ และจะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัย ไม่ต้องห่วงทางนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบโทหญิง วิมลพันธ์ยามสำรวนค่ะ ตำแหน่งในสนาม เจ้าหน้าที่เครือข่ายและดาวเทียมค่ะ หากการได้ไปปฏิบัติภารกิจที่เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้ทำเพื่อกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ และเพื่อความเท่าเทียมของกำลังพลหญิงและกำลังพลชายค่ะ อย่างที่ท่านผบ.สูงสุด ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ